สวัสดีครับ ผม Sam Built YouTube Millionaire นะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ในช่อง Sam Built YouTube Millionaire ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆออกมาเนี่ย คุณจะเป็นคนแรกที่ได้รับได้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้คำสั่งลัดหรือว่า shortcut นั่นเองนะฮะ ปกติแล้วจะมีการติดตั้งมาในตัว iPhone นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครบังเอิญ delete หรือว่าลบออกไปนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ที่ App Store นะครับ ก็กดไปที่ App Store นะฮะแล้วก็มา search คำว่า shortcut นะครับ short shortcut นะครับกด shortcut ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ทำการติดตั้งนะฮะ หลังจากที่คุณติดตั้งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะดาวน์โหลดลงมาในตัวเครื่องของคุณนะฮะ โอเค ตัว shortcut หรือตัวคำสั่งลัดเนี่ยนะฮะวิธีการใช้งานก็คือว่าเราสามารถเข้าไปติดตั้ง setup ได้หลายๆอย่างเลยนะครับ ในตัวคำสั่งลัดนี้นะฮะ อย่างเช่นผมเอาตัวสายชาร์จนะฮะไปชาร์จตัวมือถือเนี่ยมันจะมีเสียงพูดขึ้นมานะครับ อยู่ที่ว่าเราติดตั้งนะครับ เรา setup ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราชาร์จไปสักพักหนึ่งนะครับมือถือของเราเต็มนะฮะเราไปถอดสายออกมันก็จะมีเสียงพูดขึ้นมานะครับ เราจะไปดูว่าวิธีการทำทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมพูดเนี่ยคนบางคนอาจจะงงนะครับ แต่โอเค ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะโอเค ผมจะเอาสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จไปที่ตัว iPhone นะครับ เราจะมีเสียงพูดขึ้นมานะฮะ
เสียบเบาๆนะเราเจ็บ
โอเค เสียบเบาๆนะเราเจ็บนี่คือตัวที่ผมตั้งขึ้นมานะครับ ตั้งภาษาขึ้นมานะครับมันก็จะทำตามที่ผมตั้งค่าขึ้นมานะครับ หลังจากที่เต็มแล้วนะฮะผมจะไปถอดตัวสายชาร์จออกนะครับ ก็จะมีเสียงพูดพูดขึ้นมาเช่นกันนะครับ
พลังงานเต็มแล้วครั้งหน้าดึงออกเบาๆนะครับ
โอเค เห็นไหมครับ นี่คือการตั้งค่าในหมวดของ shortcut นั่นเองนะฮะ มันสามารถทำได้หลาย ๆ อย่างเลยนะฮะ โอเค เราจะไปดูว่าวิธีการทำตั้งค่าพวกนี้เนี่ยตั้งอย่างไรนะครับ เป็นวิธีการง่าย ๆ นะครับ โอเค เราจะไปดูกันนะครับ โอเค หลังจากที่เรารู้แล้วว่าการตั้งค่าในคำสั่งลัดเนี่ยเท่แค่ไหนนะครับ โอเค เราจะไปดูว่าวิธีการติดตั้งติดตั้งอย่างไรนะครับ กดไปที่คำสั่งลัดข้างบนนะฮะกดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นคุณจะมาเห็นตรงคำคำสั่งหมวดหมู่ต่างๆ อยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างล่างสุดนะครับ ข้างล่างสุดจะมีบอกว่าคำสั่งลัดของฉัน การทำงานอัตโนมัติ แล้วก็แกลเลอรี่นะครับ ถ้าใครไม่เห็นคำสั่งลัดหรือ shortcut ตรงนี้นะครับ สามารถไปเพิ่มเติมได้นะครับ โดยกดไปที่แกลเลอรี่นะครับ ข้างล่างสุดขวามือนะ กดไปที่แกลเลอรี่นะครับ แล้วคุณก็ไปหาคำสั่งลัดหรือ shortcut เพื่อที่จะเอามาไว้ตรงข้างหน้าที่เราจะทำงานนะครับอย่างสมมุติว่าผมจะเอาตรง คนรักข่าวนะครับ ตรงเลือกดูข่าวยอดนิยมนะครับ ผมจะเอาไปตั้งไว้ข้างหน้านะครับ กดเข้าไปนะฮะจากนั้นเพิ่มคำเขียนเพิ่มคำสั่งลัดครับ กดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะ เพิ่มคำสั่งลัดของเราไปข้างหน้านะครับ เห็นไหมฮะ เลือกดูข่าวยอดนิยม เห็นไหมฮะ มันจะจะได้เพิ่มไปข้างหน้าของเรานะครับ ก็เช่นกันถ้าของคุณไม่มีตัว shortcut ก็ไปดูว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ทำขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะไปตั้งคำสั่งต่างๆ ในการ shortcut ให้มันพูดภาษาแบบที่เราตั้งไว้ทำอย่างไรนะครับ จะมีข้างล่างเห็นไหมคำสั่งลัดของฉัน แล้วก็การทำงานโดยอัตโนมัติ แล้วก็แกลเลอรี่นะฮะ เราเลือกตรงกลางการทำงานอัตโนมัติเป็นสี gray ๆนะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่กดไปเลยนะครับ กดไปปุ๊บเนี่ย มันจะมาตรงนี้นะครับ บอกว่าการทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ สร้างการทำงานอัตโนมัติที่จะทำงานบน iPhone หรือ iPad สมมุติของคุณนะครับ คือพูดพูดง่ายคือทำได้ทั้งใน iPhone และ iPad นะครับ จากนั้นก็กดมาที่ การสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับมีหลายฟังก์ชันหลายๆปุ่มที่เราจะสามารถเลือกได้นะครับ เราเลือกลงมานะครับ ตรงที่ชาร์จนะครับชาร์จปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะฮะจะมี แบตเตอรี่ให้เราเชื่อมต่อนะฮะ เห็นไหมครับ เชื่อมต่ออยู่นะครับข้างหน้าแล้วก็ ข้างหลังคือเลิกเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะ ทำตรงเริ่มเชื่อมต่อคือว่าเอาสายโทรศัพท์เนี่ยไปแบตเนี่ยไปไปชาร์จแล้วก็จะมีเสียง พูดขึ้นมานะครับ เราเลือกข้างหน้าก่อนนะครับ ส่วนข้างหลังนี้เรามาทำที่หลังนะครับ จากนั้นก็กดถัดไปนะครับ กดถัดไปเลยนะฮะ จากนั้นมาถึงตรงนี้นะครับ เราพิมพ์คำว่า อ่านนะครับ อ่านออกเสียงข้อความนะครับหลังจากออกมาปุ๊บจะเป็นสีเอ่อเป็นตัว speaker ลำโพงสีแดงๆนะ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ จะมี ข้อความว่าอ่านออกเสียงนะครับ แล้วข้อความใช่ไหมฮะ ข้อความนี้จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เอานิ้วแตะเข้าไปนะครับ แตะเข้าไปปุ๊บนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมีตัวกระพริบกระพริบขึ้นมานะครับ ตรงนี้คือเราสามารถตั้งข้อความตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งแล้วเขียนไปแล้วหลังจากนั้นตัว iPhone หรือนะครับตัวตัว iPhone มันจะพูดตามที่เราต้องการนะฮะ โอเค สมมุติผมพิมพ์คำว่าสวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับนะครับ โอเค ง่ายๆแค่นี้นะครับ จากนั้นกดเสร็จข้างล่างนะฮะ เห็นไหมข้างล่างสุดนะฮะ ขวามือนะ กดเสร็จปุ๊บนะฮะ เราจะมา เทสดูว่ามันพูดหรือเปล่านะครับ โอเค เรากดตรงไอ้สี น้ำเงินข้างล่างสุดขวามือนะ เป็นรูปที่ ลูกศรที่ชี้ไปข้างหน้านะครับ กดเข้าไปนะครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมฮะ มันจะพูดตามที่เราพิมพ์หรือว่าเราตั้งขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะ ตั้งหรือเขียนยังไงมันจะพูดตามเราเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ข้อความที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็กดข้างบนสุดนะครับ ถัดไปนะฮะ กดปุ๊บตรงนี้นะฮะ พอมาถึงตรงนี้นะฮะ ก็ ตรงถามก่อนสั่งทำงานนะฮะจะเป็นเลื่อนเป็นสีเขียวใช่ไหมเราปิดขึ้นมานะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยเลื่อนปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อความขึ้นมานะครับจากนั้นยกเลิกไม่ต้องถามนะครับมีสองคำใช่ไหมฮะเราต้องกดไปที่ไม่ต้องถามนะครับกดไปทีนึงนะครับจากนั้นก็กดข้างบนเสร็จสิ้นนะครับโอเคเสร็จสิ้นปุ๊บนะฮะจากนั้น นี่คือการตั้งนะครับหรือ set up ให้ตัว iPhone เนี่ยเวลาเราเสียบสายเนี่ยมันจะมีเสียงพูดขึ้นมานะครับโอเคจากนั้นเราต้องการว่าเรา หลังจากที่แบตเตอรี่เต็มแล้วในโทรศัพท์มือถือเราไป ดึงนะครับตัวชาร์จออกแล้วก็จะมีเสียงพูดขึ้นมานะครับโอเคเห็นไหมฮะตรงข้างบนขวามือจะมีเครื่องหมายบวกนะครับกดเข้าไปนะฮะจากนั้นทำตามเหมือนกันเลยนะครับสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลนะครับกดเข้าไปทีหนึ่งนะครับจากนั้นเลื่อนลงมานะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่ชาร์จนะครับโอเคเห็นไหมฮะมาถึงตรงหน้าที่เมื่อกี้เราเพิ่งทำไปนะฮะทีนี้เนี่ยเราเลื่อนจากตรงเชื่อมต่ออยู่นะครับกดออกแล้วก็มาเลิกเชื่อมต่อนะครับถ้าหากว่าเราทำสองอันปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสียงซ้อนนะฮะโอเคเราไม่ต้องการเสียงซ้อนใช่ไหมเราต้องเอาเชื่อมต่ออยู่เพราะว่าเราทำไปแล้วเมื่อกี้นะครับส่วนหนึ่งทีนี้เรามาทำส่วนที่หลังนะครับโอเคหลังจากนั้นก็กดถัดไปนะครับเช่นเดิมนะฮะจากนั้นพิมพ์คำว่าอ่านนะครับ อ่านออกเสียงความข้อความปุ๊บนะครับออกขึ้นมาแล้วนะครับกดเข้าไปนะครับทีหนึ่งแล้วก็ออกอ่านออกเสียงนะครับมาตรงข้อความเช่นเดิมนะครับเมื่อกี้เรา พิมพ์คำว่าสวัสดีครับใช่ไหมฮะจากนั้นเราก็อาจจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับบอกว่า ขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณ นะครับ ขอบคุณนะครับผมเต็มแล้วนะครับผมเต็มแล้วนะฮะ จากนั้นเรากดข้างล่างเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะมาเทสดูว่ามันมีเสียงพูดขึ้นมาหรือเปล่าถ้าไม่มีเสียงพูดขึ้นมาแสดงว่าเราทำผิดพลาดนะครับต้องกลับไปดูใหม่นะฮะโอเคเรากดตรงสามเหลี่ยมข้างล่างขวามือนะฮะ
ขอบคุณนะครับผมเต็มแล้ว
เห็นไหมฮะมันก็จะพูดตามที่เราต้องการเลยนะครับตรงนี้เราสามารถ ตั้งข้อความขึ้นมานะครับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ หรือภาษาอะไรแล้วแต่ที่คุณต้องการนะฮะโอเคตรงนี้หลังจากที่เรารู้ว่าทำงานแล้วนะครับกดข้างบนนะครับถัดไปนะฮะกดเข้าไปเลยปุ๊บจากนั้นเช่นเดิมนะฮะตรงนี้นะฮะที่เป็น ถามก่อนสั่งทำงานนะอย่าลืมตรงนี้นะถ้าคุณไม่ไม่ทำตรงนี้มันจะจะไม่จะไม่ไม่ไม่ complete หรือไม่ไม่เสร็จสิ้นในการทำงานนะฮะต้องกดปิดนะครับปิดปุ๊บมันจะมีคำถามนี้ขึ้นมานะครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณไม่มีคำถามนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำได้นะฮะจากนั้นกดไปที่ไม่ต้องถามนะครับปุ๊บนะครับจากนั้นก็กดไปที่เสร็จสิ้นนะครับเห็นไหมฮะโอเคหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากลับมาตรงหน้า ข้างหน้าสุดนะครับตอนนี้ผมจะเอา สายชาร์จนะครับสายชาร์จเนี่ย มาชาร์จที่มือถือผมว่าจะมีเสียงพูดไหมฮะว่าสวัสดีครับนะครับเสียบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเสียบนะฮะ
สวัสดีครับ
เห็นไหมครับตอนที่ผมเอาตัวสายชาร์จเนี่ยชาร์จไปที่มือถือของผม มันก็จะมีเสียงพูดขึ้นมานะครับ จากนั้นหลังจากที่เราชาร์จแบตเตอรี่ไปสักพักหนึ่งนะครับเต็มแล้วนะฮะเราก็จะไปเอาสายแบตเตอรี่เอาสายชาร์จออกจากโทรศัพท์มือถือของเราก็จะมีเสียงพูดตามที่เมื่อกี้เราตั้งคำสั่งขึ้นมานะครับโอเคผมเอาออกนะครับฟังนะฮะ
ขอบคุณนะครับผมเต็มแล้ว
เห็นไหมฮะนี่คือการตั้งค่าต่างๆในตัว shortcut นะครับสามารถทำได้ หลายๆอย่างเลยนะครับตัวนี้นะฮะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่สามารถเข้าไป set up ตรงคำสั่ง ลัดตรงนี้นะฮะผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับหวังว่า ทุกๆคนดูแล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ในช่อง Sam Built YouTube Millionaire ด้วยนะครับเวลาผมมีคลิปใหม่ๆนะครับคุณไม่พลาดแน่นอนครับโอเคนะครับสวัสดีครับ